สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มที่ เก้า จะมานำเสนอจะมาทดลองเรื่องสมดุลกล
ในการทดลองนะคะมี หนึ่ง ส้อม สอง ช้อน สาม ไม้จิ้มฟัน และ สี่ แก้วน้ำค่ะ
สำหรับวิธีการทดลองนะคะ หนึ่ง นำช้อนและส้อมมาสอดให้ติดกัน สอง นำไม้จิ้มฟันมาสอดไว้ตรงกลางของส้อม สาม นำไม้จิ้มฟันด้านหนึ่งวางไว้บนแก้ว สี่ จัดปลายไม้จิ้มฟันให้สามารถวางช้อนและส้อมไว้ได้ โดยที่ช้อนและส้อมไม่ล้มลง ห้า หลังจากที่วางช้อนและส้อมบนขอบแก้วได้แล้ว ทำการจับเวลา หนึ่ง นาที เพื่อยืนยันว่าช้อนและส้อมมีสมดุลค่ะ
กลุ่มที่ เก้า ของพวกเราขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้นะครับ